โย วันนี้ผมจะเป็นคลิปอะไรกันครับ
Get my corpse. I haven't really
จะตื่นเต้นไหมอย่าเอาอย่างบอกคอมเมนต์มาเลย
And let's go see what they do.
วันนี้ผมจะรีวิว
Let's get out of here before the
ดูไว้
It's gonna be pretty mental right now.
เกม
I've just been told by one of the villagers that
แต่ผมเชื่อนี้แป๊บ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  รู้นี่ไหม ผมกำลังโหลดแอปออนไททันอยู่ก็จะนานเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Armors. I don't want to wear these dirt armors anymore. I'm gonna put on the creeper outfit, which was literally
อ้าวมันมันบล็อกเกนครับ
Works. Let me see. Does it work? Oh, there we go.
เอแอปออนไททันปุ๊บ
For a second, it was completely broken.
อ่ะ
Okay,
ผมก็
out of here. I'm pretty sure the pro must have heard that. Let's make our way over and let's
จะนานเนาะ โอ้ สี่ สี่ร้อยแปดสิบสองก่อน วันนี้ผมรีวิว เกมพึ่งครับ วันนี้เกมสักอย่าง
Wow, I can't believe how strong this is. But I did notice we have been given loads of other items.
โอ้คิงมัน
The chainsaw, and let's go see if it works on the pro. Let's make our way over. Where is he?
ตอนนี้ผมได้สองผมยังไม่ได้เล่นนานนะ
Sneak off! Come back! Yes! I think we might be able to push him in to the other obstacles.
แถมนั่นผมจะแปลงได้
But I'm pretty
อย่างล้านที่จริงผมเล่นนี้นานเป็นล้านปีแล้ว
How quick it is. But I did also notice we have a mining drill that will go ahead and get rid of six
อัปเดตอัปเดต
This pro has had the most secret items ever, and he's never told us about it. Can you
วันนี้ผมจะรีวิวเพิ่งแค่เดียวนะ ผมมารีวิวอ่ะ จริง
Okay, they're a lot quicker than normal ladders. That's
ผมแค่ปหนึ่งผมแปลงคลิปได้ให้มันมีตัวนี้ ให้มันแปลงคลิปได้ ไม่ไม่ไม่ดูการ์ตูนครับ ไม่เวลาดูการ์ตูนเวลาแปลงคลิปครับ
Take out all of these and let's see what they do. So we've got a helicopter, which I'm definitely going to try out. We've got some different types of guns and some very unusual.
ก็ไม่เป็นไรก็เล่นเกมอย่างเดี๋ยวผมจะแปลง เดี๋ยวผมจะโหลดเกมใหม่ให้
And I think if we right click and put our corpse in it, there we go!
กดเกมอย่าง
For the longest time.
ควายขีโอ้ยควีน
Doesn't attack us anymore, and he doesn't kill us.
มา
So right next to my body, I'm going to put a Dilophosaurus,
ผมจะพิมพ์เอีย
cool. And I think we also have a Dreadnought
แอปออนไททัน
there.
The biggest one I've ever seen.
And
So happy to
and เอ้า
Should we go and try this here? Let's see.
ผมไม่รู้โหลดเกมมันไหน
Having this.
ผมไม่อยากโหลด แต่ผมอะ
But I actually don't want to burn down the whole forest, so I'm gonna
จ ริงๆเลยที่ผมบอก
put the helicopter right here, and let's add a little bit of fuel to it.
ต้องอย่างนี้โหลดผม
Let's go see if this works.
ถ้าใครดู อันนั้นอะ E F T T V ผมชอบดู มากเลย
Figure out how to lift off. And I think with the
มันมีเกม
turning out to be a lot.
จริงถ้า
Here we go!
ถ้าผมแปลงคลิปเซตผมอะ
Maybe we should get out of
จะ
But I'm super happy to
ดูแอปที่ทีวีในทีวี
But
ได้ยินไหม
helicopter's burning, so let me get out of here and hopefully it won't burn down too bad.
แล้วผมเอาเสียงนิดหน่อย
But thankfully the villagers have gone
แป๊บเพื่อนรัก
Five
แล้วผมละได้กันเหมือนเดิม เล่นนี่ แต่เล่นนี่ขโมยนะ อันนี้ก็กลัว อ๋อนี่ภาษาแทน เอาใครอยากเล่นนะ ที่ ปลาฉลามโลกนะพิมพ์ว่าปลาฉลามโลก แต่เล่นนี่ต่อมันง่ายมากเลยครับ ถ้าผมกด subscribe กดคลิป กดให้น้องผมน้องผมจะเป็นคลิป มากกว่าที่อ๋อ โฆษณาให้ต่อ ว้าว โอ้ เขาได้ยากนะ ไป โอ้มันยากกันเลยนะครับ มือถือมันผมไม่ค่อยหัก มือถือผม ถึงแล้วครับ โอ้สิบขนมเลย ผมอยากเล่นต่อขมวนมากกว่า เฮ้ยลูกผมไม่ไหนอ่ะ นี่ก็จะยาก เฮ้ยอีกแล้ว ว้าว my god โอ้สามตกเลย เห็นไหม สามตก โอ้ โอ้ร้อนเยอะ แล้วหลับเดียวยอ ไม่ได้เลย เราต้องลงมาอย่างเดียว เขาอยากเนาะ ให้ผมลองหน่อยหนึ่งที ได้หนึ่งรอบผมจะคลิปผมละ พอแล้ว กด subscribe กดคอมเมนต์ เออเขาอยากมาเล่นนะ เขาอยากมาเล่นนะเนาะ ผมไม่รู้จะเล่นอะไรน้องผมโหลด น้องผมเล่นจ้างน้องผมโหลด อ๋อนี่คือชนะ อู้ชนะละข้างหน้า บาย กด subscribe กดคลิป เป็นกำลังใจให้ผมแปลงคลิปบายทุกคน